วันนี้มานาป่า โนนกอยนะครับ จะมารื้อเถียงนาน้อยนะครับ ที่ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ จะย้ายขึ้นมาอยู่ฝั่งบ่อ ปีแรกๆที่ปลูก ก็ยังไม่ได้ขุดบ่อครับ ก็เลยต้องปลูกบนพื้นที่นา แต่ก็มีปัญหาปีแรกโดนเพื่อนบ้าน เผาตอฟางข้าวไหม้หมดไม่เหลือเลยนะครับ ทั้งที่สร้างใหม่ๆก็เหลือแต่เศษสังกะสี เก่าๆไม่ไหม้ผุๆผะๆแล้วก็ เสาปูนซากเสาปูน4ต้นก็เลย ทำขึ้นมาใหม่ ตัดไม้ยูคาปุๆปะๆพออาศัยได้มานะครับ แล้วก็มา ขุด บ่อน้ำนะครับ ปีที่2ขุดบ่อน้ำ ปลูกต้นไม้ แต่ก็ยังกัน น้องวัวน้องควายไม่ได้ครับ เพื่อนบ้านเขาปล่อยน้องวัวน้องควายมาเหยียบต้นไม้ตายเรียบ ไม่เหลือเลยแม้แต่ต้นเดียวนะครับ พอปี ที่3ก็เลยขุดนะครับ ขุดคลอง รอบบ่ออีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากขุดบ่อไว้แล้วก็ขุดคลอง รอบบ่อไว้ วัตถุประสงค์ก็คือกันน้องวัวน้องควาย ไม่ให้เข้ามาเหยียบ ต้นไม้ที่ปลูกแล้วก็กันไม่ให้ไฟ ลามทุ่งมา ไหม้ข้างในนะครับ ก็พอแก้ไขได้ระดับหนึ่งต้นไม้ก็เลยเริ่ม เติบโตขึ้นมานะครับ ก็ใช้เวลาปีนี้เป็นปีที่4กว่าต้นไม้จะ รอดพ้น ทั้ง รอยเท้าคุณน้อง และก็ รอดพ้นจาก ไฟ ลามทุ่ง ที่เขาเผาเตาตอฟางมานะครับ ก็วันนี้ เลิกงามยามดีจริงๆก็ไม่มีเลิกอะไรหรอกครับเลิกเอาที่สบายใจนะครับของตัวเองนี่แหละ ก็จึงทำการรื้อ เถียงนาน้อยนะครับ บางคนก็อาจจะเรียกเพิง บางคนก็อาจจะเรียก อะไรก็ไม่รู้เห็นไหม มันค่อนข้างจะ เลอะเทอะไม่มีระเบียบเพราะกำลังรื้ออยู่นะครับแต่ที่รื้อไม่เสร็จเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ย แปลงข้างเคียงเขามาฉีดยาฆ่าหญ้า ผมเป็นคนที่แพ้พวกสารเคมีทุกอย่างก็เลยต้องหยุดนะครับหายใจไม่ทันนะครับ แสบจมูกไอจามสารพัดอย่าง ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ก็น้ำในคลองนะครับคลองส่วนตัวที่ขุดไว้ก็เริ่มมีแล้วประมาณครึ่งคลองคลองนี้กว้าง3 เมตรนะครับลึก3 เมตรครึ่งบางช่วงก็ กว้างเกือบ4 เมตร นี่ก็คือ เต็นท์นะครับ เอามากางไว้สำรอง เพราะในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนเช้ากับสายๆก่อนเที่ยงนี่จะแดดร้อนมากร้อนจัดจนออกไปอยู่กลางแดดไม่ได้ แต่พอบ่ายๆเย็นๆมา ฝนก็จะตั้งเขาแล้วก็จะตกลงมาเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ ตกมากตกน้อยก็แล้วแต่ ก็เลยต้องเตรียมกางเต็นท์ไว้เผื่อ หรือเถียงเสร็จแล้วฝนตกลงมาจะได้มีที่หลบฝน จริงๆถามว่ากลัวฝนไม่กลัวหรอกครับ แต่ว่าอุปกรณ์ ที่ขนมาในการ ดำรงชีพต่างๆ ก็ไม่อยากให้เปียกฝนนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มมาแล้วครับ น้องฝนได้เวลาเธอก็มา ตามปกติ แต่ปีนี้ มาช้านะครับน้ำในนาข้าวยังไม่มี เลยสักนิด คือยังไม่มีน้ำขังนะครับ ก็คงต้องดูต่อไป ว่าจะตกมาพอที่จะมีน้ำขังในนาไหม ก็รายงานจากทุ่งนาป่าโนนกอยอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ประเทศไทย ไม่ใช่ ดาวอังคาร ไม่ใช่ดาวพลูโต โอ้โห ไม่ใช่ดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับ พี่น้อง